แนะนำเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้ผู้ติดตามมากกว่า สองหมื่น คนแล้วนะครับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up.
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนแก้เกม เวลาที่เรากดไปเจอแผนแปลกๆ อย่างเช่นแผนนี้เลย สี่ สอง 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 นะก็เขาจะจัดเป็นแบบมีปีกขวาที่มันห่างออกไกลกว่าเพื่อนนะทุกคน แล้วก็ให้เราไปจัด ดี เอ็ม เอฟ ออกมาปิดฝั่งขวาของเขานะ ก็จะเป็นฝั่งซ้ายของเรานะ ถ้าเปลี่ยนเป็นจากอิลิเซนเป็น ตัวรับที่มันแน่นๆนะทุกคนนะ เอามาไว้ปิดตัวที่เขาจะโจมตีเรานะ ก็จะประมาณนี้นะนะ แก้เกมแบบง่ายๆนะทุกคนแบบไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากมายนะ ก็ไปดูกันอีกครั้งว่าของเขาเป็นยังไงนะ ก็เขาก็เราคาดเดาว่าเขาก็อาจจะบุกริมเส้นฝั่งขวาของเขานะ เห็นไหม แล้วก็แบ็คขวาของเขาเป็นตัวเติมด้วยนะ ส่วนแบ็คซ้ายของเขาจะเป็นตัว defensive fullback นะ จะเป็นตัวที่ไม่เติมนะ เราก็ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าเขาไม่เติมแล้ว แล้วเราก็ไม่ต้องจัดอะไรมากมายฝั่งขวาของเรานะ แล้วเราก็ไปเน้นเกมรับฝั่งซ้ายของเราซะมากกว่านะทุกคน อย่างเช่นตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยน แอล บี เป็น defensive fullback นะทุกคนนะ จะทำให้แบบรับมือกับปีกขวาของเขาโดยเฉพาะนะ นี่เลยนะทุกคนวิธีการแก้เกมนะ ถ้าใครเจอแผนอะไรก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำตามก็ได้นะทุกคนนะ ปรับแต่งให้มันนิดหน่อยนะ ก็แค่แบบให้เรายืนแบบประกบเขาอ่ะทุกคน ให้เราคิดว่าเหมือนเราเป็นโค้ชอ่ะ เวลาเขาบุกเขาจะบุกแบบไหนให้เราแบบไปกันแบบนั้นนะ มันก็จะแบบ ทำให้เราเล่นง่ายยิ่งขึ้นนะทุกคนนะ มาดูกันเลยว่ามันจะเห็นผลจริงหรือเปล่านะว่าเขาจะได้บุกปีกขวาของเขาจริงหรือเปล่า แล้วก็เกมรับซ้ายของเรามันจะจะทำงานได้ดีหรือเปล่านะ พวกคาซีพวกแบ็กซ้ายที่เราเปลี่ยนมานะ ก็นี่ก็คือการ คาดการณ์แล้วก็การแก้เกมไปในตัวเลยนะทุกคนนะ ถ้าใครยังแก้เกมไม่เป็นก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้นะ ผมก็จะอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดนะทุกคนสำหรับคนที่แบบ อาจจะยังไม่เข้าใจนะ ก็จะเป็นการแก้เกมไปในตัวด้วย แล้วก็แบบฝึกการจัดแผนแล้วก็แก้ไปในสถานการณ์ตรงหน้าของเรานะ จะทำให้เรามันเล่นดีขึ้นแต่จังหวะนี้ โอ้โห นิ่มๆเลยทุกคน ลอดดากเลยลูกนี้ โอ้โห ตอนนี้นี่ตูดหายแล้วนะ เมื่อกี้นะ ยิงเข้าไปนะ โอ้โห ลอดวางขาไปนะ ก็นำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะทุกคน ก็มาดูกันเลยว่าเขาจะบุกทางขวาของเขาจริงหรือเปล่านะทุกคนนะ ผมก็จะผมเป็นการคาดการณ์ของผมนะ เพราะว่าเขาจัดแผนแบบนั้นนะ ถ้าเขาถ้าเราเจอจัดแผนแปลกๆอะไรแบบไหนอีกเราก็แบบต้องจัดให้มันแบบคล้ายๆกับเขานะ เวลาเรารับไม่ไม่ใช่คล้ายๆกับเขา จัดให้มันแบบมีตัวประกบ ตัวลุกของเขาอ่ะ ให้มันดีที่สุดนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ วิธีการจัดนะ เดี๋ยวถ้าผมเจอแผนแปลกๆอะไรอีก ผมก็จะมา เล่นให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะ แล้วก็มาแก้อีกหนึ่งครั้งให้ทุกคนดูนะว่ามันจะเห็นผลจริงหรือเปล่านะ แต่จังหวะนี้ดูเขาจะบุกริมเส้นขวาจริงหรือเปล่านะดูเห็นไหมก็จะแบบ
Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir,
ออกมา
pero se equivocó de manera increíble,
แบบ ข้างขวาที่เขาจัดไว้อย่างเดียวเลยนะทุกคนนะดูเข้ากลางมาก็เซตเรานะ
casi inteligencia.
เล่นง่ายๆเลยเรา คืนมาแล้วก็ให้มาที่เมสซี่เมสซี่จีไปก่อนแล้วยกมาคันตูหน้าโอ้โหไม่ถึงว่ะอีลิกเส้นเข้าซ้ายอืมยังงัดอีกดูเขาทำไงออกมาที่ปีกขวาเข้ากลางมาก็โดนดักด้วย
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
คาเซมิโร่นะทุกคนเห็นไหมถ้าเราเอาตัว ดี เอม เอฟ อะไรมาปิดไว้ดีๆมันจะทำให้แบบ เราเขาเล่นยากนะเวลาเขาจับบอลแล้วมันจะเจอทีมเราทันทีเลยนะจะทำให้เขาแบบส่งบอลได้ช้ากว่าเดิมนะทุกคน มันจะทำให้เราเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นเวลาเราไล่บอลแบบนี้เราจะแบบกดไล่บอลแล้วมันจะถึงตัวฝั่งของเขาเร็วยิ่งขึ้นนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะมาดูลูกสูตรกันว่าจะเห็นผลหรือเปล่า อีกเส้นไหลมาเข้าซ้ายอุ้ยชนโอ้ยชนเข้าอยู่ดีแล้วทุกคน นึกว่าแบบจะชนเสาออกนะเมื่อกี้แต่ก็ยังได้อยู่นะทุกคนดูภาพช้าโอ้โหผู้ รักษาประตู
Es muy desalentador hacer un gol en tu propio arco,
เหวอไปเลยลูก นี้ผู้รักษาประตูนะ
con lo mucho que cuesta hacerlo en el de enfrente.
มาดูกันต่อนะทุกคนดูเขาจะบุกฝั่งไหนนะแต่ถ้าเป็นฝั่งซ้ายนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะทุกคนดูก็ดักไว้อีกทำ ไงโรดี้ออกมาบุกฝั่ง
Algunos creen que la suerte
ไหนจะบุกฝั่งไหนเข้ากลางมาโดนชน
acompaña este tipo de partidos, pero la única verdad es que los errores
ไว้ เฮ้ยเฮ้ยคุคิกคุคิกออก มาที่คาเซเบิร์นออกมาโอ้โหก็ยังติดเขาว่ะ
son los que definen la historia.
เบนไว้ออกมาที่ปีกขวาเห็นไหมทุกคนเวลาเราจัดแบบนี้มันจะทำให้เขาแบบ
Es un ejemplo perfecto de lo que no
บุกยากยิ่งขึ้นนะถ้า เขาถนัดบุก
hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo
ด้านขวามือของเขานะ จะแบบทำให้เราแบบเล่นสบายเลยเพราะว่าซ้ายเขาจะไม่ขึ้นนะ
una clara, clara posibilidad de gol.
แล้วก็แบบ ซ้ายของเขาก็จะแบบไม่ค่อยเติมอะไรประมาณนี้เขาก็จะบุก แบบขวามือของเขาอย่างเดียวอ่ะทุกคนเราก็จะทำให้เราเล่นง่ายนะมา ดูกันต่อเลยว่าจะมีลูกที่
Qué bien había armado el contragolpe.
สามลูกที่สี่ตามมาหรือเปล่าอืมไม่ ได้ว่ะเห็นไหมเขาบุกมาซ้ายก็ไม่ค่อยมีคนเลยนะทุก
Pero qué bien. Lamentablemente,
คนเพราะว่าเขาจัดแบบ
decisión en el último momento fue imperdonable.
มันเอียงขวานะแล้วก็แบ็กซ้ายของเขามันเป็นตัวรับด้วยนะมันก็จะทำให้ ปีกซ้ายของเขามันไม่มีตัวเติมอะไรประมาณนี้นะจะทำให้มันไม่อันตรายนะเราต้องศึกษาตัว
Creo que el marcador es un fiel reflejo del desarrollo del encuentro, ¿eh?
นักเตะด้วยนะว่ามัน เป็นสไตล์ ไหนสไตล์ไหนนะส่วนผมก็
Hubo un excelente funcionamiento de los enlaces
เขาจับตัวนี้มา พอดีผมก็เลยรู้ ว่าตำแหน่งของเขานั้นมันคือสไตล์อะไรนะผมก็เลยแก้เกมได้
entre el mediocampo y los atacantes. De hecho, es más probable que
ถูกนะ ทุกคนก็ลองไปศึกษาตัวนักเตะ
amplíe la diferencia
ต่างๆด้วยนะว่า
a que el adversario consiga la paridad, salvo
มัน เล่นสไตล์ยังไงยังไงนะจะทำให้เราแก้เกม
que
ได้
haya un cambio radical.
ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะทุกคน มาดูกันต่อเขาไม่แก้เกมอะไรเลยนะผมก็จะไม่แก้ตามด้วยนะถ้าเขาไม่เปลี่ยนแผนเปลี่ยนอะไรนะถ้าเขาเปลี่ยนแผนผมก็อาจจะแบบ ขยับคาซีเข้ามาเหมือนเดิมก็ได้นะก็จะประมาณนี้เลยนะดูจังหวะนี้ก็ยังได้อยู่เปิดมาก็อยู่โห ดอนนารุม่านะ กระโดด จับไว้เลยลูกนี้ โขกออกมา ดูเขาจะบุกซ้ายหรือเปล่า เห็นไหมก็ยังดักได้สบายเลยนะทุกคน มาลองเปลี่ยนแกนออกมาดูเมสซี่ เมสซี่กระชาก double touch หนึ่งทีแล้วก็ดับอีก โอ้โห ไม่ติดว่ะทุกคน โดนสวนเลยหรือเปล่า ก็ยังดักได้อีริกเซนโอ้โห ออกเฉยเลยลูกนี้ ทำไงเปียโร เปียโรให้มาเดอะบอย เดอะบอยคืนมากลางโรดี้เราดักบนไว้เลยนะทุกคน เพราะว่ายังไงเขาก็อาจจะบุกขวานะ เพราะว่าซ้ายเขาไม่ค่อยเติมอยู่แล้ว เห็นไหม เขาก็ถ้าเขาจะเปลี่ยนมาก็ไม่มีอะไรนะทุกคน มาจีมาก่อนเมสซี่ โอ้โห วิ่งเร็วจังวะ หวนมารอเพื่อนแล้วก็กระชากเข้ามาเข้าในยังแข็งปั่นลูกนี้อย่างติดอยู่ โรดี้ทำไงออกมา ให้มาที่เคน ทำไง โอ้โห ไม่ได้วะ ก็ยังดักได้สบายสบายเลยนะทุกคน
Un contragolpe elaborado
โอ้โหคุกคิกอยู่ที่เดอะบอย เดอะบอยแทงลองดูก็โอ้โหสบายเห็นไหมทุกคน เราแบบจัดแบบนี้จัดแก้เขาแล้วมันก็เล่นสบายยิ่งขึ้นนะ ดูเวลาเปลี่ยนแกนอะไรประมาณนี้ก็โอ้โหสวยเลยลูกนี้ เคียซ่า double touch หนึ่งทีแล้วลองปั่นโค้งๆโอ้โห เขาไม่ออกมาเลยว่ะทุกคนเราปั่นยากนะ ถ้าเขาไม่ออกมานะ
Por desgracia para él,
มา
la respuesta
ดูเขาจะบุกซ้ายมือหรือเปล่า เขาก็ยัง
ganando la batalla en el
มาขวามืออยู่ดีนะทุกคนนะเขาจัดแบบนั้นแล้วแต่โดนผมวันทูเข้าไปลิโอเนลเมสซี่ เมสซี่กระชากแล้วไหลต่อให้ริคาโตน่ายกมาโขกโอ้โหแรดฟอร์ดลูกนี้
Muy cerca de
จดจ่อยังไม่ได้เลยทุกคนโอ้โหอะไรวะแรดฟอร์ด มาใช้ลูกสูตรเดิมจะได้ผลหรือเปล่านะทุกคนเขาจะมาปิดเราหรือเปล่านะเราก็ลองใช้ดูไปก่อน เขาปิดมานะให้มาลองซัดหลอดมุงม่วงโอ้โหติดเซฟว่ะทุกคน ก็ยังเหนียวอยู่นะผู้รักษาประตูของเขานะก็ลองเอาไป แก้เกมตามกันดูได้นะทุกคนนะนะทุกคนนะก็ลองไปศึกษาสไตล์ของนักเตะต่างๆด้วยนะแล้วก็ลองดูแผนของเขาว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ดูแผนของเราด้วยนะว่าเป็นยังไงนะเราจะแบบ ได้แบบแก้เกมถูกนะทุกคนปั่นโค้งๆยังเซฟได้อยู่หลอกไปก่อนแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดม้วนม้วนแล้วก็ชากโดนชนก็ยังแข็งแกร่ง โอ้โหม้วนออกเลยลูกนี้ ก็นั่นแหละทุกคนก็ลองเอาไปแบบ คิดแล้วก็ไปจัดตามกันดูได้นะ สมมติว่าเขาแบบ จะบุกฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาอย่างเดียวแบบนี้แล้วก็เอา ดี เอ็ม เอฟ มาปิด ขยับออกมาแล้วก็ขยับ ฝั่งที่มันโล่งๆอ่ะขยับมา หาเขาให้มันหมดนะทุกคนนะมันจะทำให้แบบ เขาบุก ข้างที่เขาถนัดมากที่สุดมันบุกยากยิ่งขึ้นนะจะทำให้เราเล่นง่ายนะแต่ก็ไม่ต้องขยับให้มันมั่วมากนักนะทุกคนนะ เอาที่เราแผนที่เราจัดมาแล้วเอาไปแต่งเพิ่มรับอีกนิดหน่อยก็จะทำให้เรามันเล่นดีนะทุกคน แต่ถ้าเราจัดมั่วๆตามเขานี่มันก็เหวอนะ ไม่ต้องจัดให้มันทั้งหมดนะ อาจจะจัดแค่เซนเตอร์ แล้วก็กองกลางอะไรประมาณนี้นะ
Una respuesta.
ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะ ผมก็ น่าจะชนะไปนะสองประตูต่อศูนย์นะ หรือว่าจะมีการสวนกลับเลยหรือเปล่า double touch ไปแล้วลูกนี้แทงลองดู โอ้โห หมดเวลาวะทุกคน นี่แหละทุกคนก็จะประมาณนี้นะ สอนวิธีการแก้เกมกับแผนต่างๆนะ ไม่ใช่แผนต่างๆสิ แก้เกมโดยแบบ สถานการณ์คับขันต่อหน้านะ เวลาเรากดมาแล้วมัน แก้แบบสมมติว่าเราเล่นครึ่งแรกไปแล้วมันสู้เขาไม่ได้แบบนี้ เราค่อยมาตั้งครึ่งหลังก็ได้นะ แต่ว่าเมื่อกี้ผมตั้งตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ แต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจก็ลองเล่นไปก่อนครึ่งนึง แล้วถ้าเล่นไม่ดีก็ลองแก้เกมครึ่งหลังก็ได้นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ